สวัสดีครับ คุณรู้จักคุณสุชาติหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วคุณชื่ออะไร เป็นอะไรกับคุณสุชาติครับ
ผมชื่ออัครเดชวรสุทธิพระไพศาลโคตรมหากาพย์อภิมหาอำนาจสีมหากาพย์โคตรไอเคล้างโลกครับ มาแชร์ประสบการณ์การเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันหน่อยนะครับ ที่ผมเจอมาหนักพอสมควร คลิปเนี้ยเลยอยากจะเตือนภัยทุกๆคนนะครับ เบอร์ใคร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อจากธนาคารแฮปปี้สาขาเมืองพะเยา ปลายสายใช่คุณอัครเดชหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะ หมายเลขบัตรประชาชนของคุณคือ 1257813008213 ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
ทางธนาคารได้รับแจ้งประสานงานจากสภ.เมืองพะเยาว่ามีบัญชีธนาคารแฮปปี้หมายเลขบัญชี 0218115332อะค่ะ ชื่อคุณอัครเดชอยู่เป็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดและฟอกเงิน ขอยืนยันบัญชีดังกล่าวว่าเป็นบัญชีของคุณใช่หรือไม่
ใช่ครับ แต่ว่าผมไม่รู้เรื่องนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางเราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณสะดวกคุยไหมคะ เดี๋ยวทางเราจะโอนสายให้ค่ะ
ครับครับได้ครับ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณตำรวจ
ผมพันตำรวจโทสมหวังดีอยู่นะครับสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพะเยาครับ
ครับครับ
คุณอัครเดชครับคือทางเราได้ทำการจับกุมขบวนค้ายาเสพติดรายใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ และมีการสอบสวนขยายผลเนี่ยพบว่ามีบัญชีของคุณและบัตร ATM ปรากฏอยู่ด้วยนะครับ
แต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกแก๊งค้าติดนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณว่ามาพบกับผมที่สภ.ไหมครับ
เออ ผมไม่สะดวกครับ
งั้นผมขอรบกวนแอดไลน์สภ.มาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้ทาง SMS ทางเราจะส่งข้อมูลให้กับคุณอัครเดชและสอบปากคำเพิ่มเติมครับจะได้ไม่เสียเวลาคุณด้วย
ได้ครับสักครู่นะครับ
เพิ่มเพื่อนหรือยังครับ
อ๋อเพิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวคุณอัครเดชช่วยอยู่ในพื้นที่ห่างจากผู้คนเพื่อไม่ให้เสียงเข้ารบกวนตอนสอบปากคำและขอให้เปิดกล้องตลอดนะครับ
ครับได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวแล้วทำไมคุณตำรวจไม่เปิดกล้องอะครับ
ต้องให้เห็นคุณคนเดียวครับเพื่อบันทึกไว้ใช้เป็นหลักฐาน
อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางเราได้จับกุมมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทางเราออกหมายจับคุณอัครเดชไปแล้วนะครับ
ฮะ ได้ไงครับคุณตำรวจ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยนะครับ
ทางเราจะตรวจสอบให้ได้ครับ ก็คือโอนเงินมา และถ้าตรวจสอบแล้วคุณไม่เกี่ยวข้อง ทางเราจะโอนเงินคืนให้ทันทีครับ
แล้วต้องโอนเท่าไหร่อะครับ
โอนทั้งหมดเลยครับ ถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องจริงๆ ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้วครับ
เอ้าไอ้แม็กมาพอดีเลย
อะไรวะ
ก็ตำรวจเขาโทรมาดิ
แกก็เชื่อมันเนาะเนี่ยตำรวจปลอมพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ฮะ จริงดิ แล้วมันรู้ข้อมูลบัตรประชาชนกับเลขที่บัญชีของฉันได้ไงวะ
ไอ้พวกเนี้ยมันทำเป็นขบวนการตำรวจอะไม่เคยมีการตรวจสอบความบริสุทธิ์ด้วยการโอนเงินหรอกนะ
เออฉันจะจำให้เป็นบทเรียนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องหลงเชื่อและเสียเงินให้พวกมัน
ดีแล้วบอกต่อคนอื่นด้วยแล้วกันเดี๋ยวนี้มันเยอะตามจับไม่หวาดไม่ไหวเลย
ครับผม ถ้าวันนั้นแม็กไม่เข้ามาก่อน ผมคงต้องเสียเงินไปแล้วแน่ๆ และผมก็คิดว่าเรื่องเนี้ยมันคงจะจบลงละ แต่เปล่าเลย นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นครับ
สวัสดีค่ะ นี่ใช่น้องพึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นี่พี่มาเดือจาก A Modeling นะคะ
พี่มาเดือโมเดลลิ่งเหรอคะ
พี่เห็นรูปน้องใน IG แล้วพี่สนใจมากเลยค่ะ น้องสนใจอยากจะเป็นนักแสดงไหมคะ
สนใจค่ะ
งั้นพี่รบกวนน้อง add ไลน์เบอร์นี้มาหน่อยนะคะ เราจะได้คุยกัน
ได้เลยค่ะ add เบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ add ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่รบกวนให้น้องอ่ะส่งรูปตัวเต็มมาทางไลน์พี่นะ จะได้รู้ว่าน้องเหมาะกับบทไหน
อ๋อ ส่งรูปใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ รูปที่ส่งไปพอใช้ได้ไหมคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยนะเนี่ย พี่ขออีกนิดนึงสิ ส่งรูปที่เราใส่บิกินี่มาหน่อยได้ไหมจะได้รู้ว่าเรามีตำหนิหรือมีรอยสักตรงไหนบ้าง
รูปบิกินี่เหรอคะ ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อุ้ยพี่ชอบมากเว้ยอยากได้อยู่อีกนิดนึงอ่ะ feel แบบ มีไหมจ๊ะ
ฮะ รูปเลดเหรอคะ
ไม่ส่งเว้ย
นี่แกเป็นใครเนี่ยมายุ่งอะไรด้วย
ฉันก็เป็นแฟนพึ่งไงเลิกยุ่งกับพึ่งได้แล้ว
แต่ถ้าน้องเพิ่งไม่ส่งมาเนี่ยพี่ไม่รับรองนะคะว่ารูปที่น้องส่งมาจะหลุดไปที่ไหนหรือเปล่า
ไอ้ชั่วแกนี่มันเหลวได้ใจจริงๆ
ถ้าน้องอยากจะจบเรื่องนี้นะแค่โอนเงินมาให้พี่ 10,000 บาทเดี๋ยวพี่ส่งเลขบัญชีไปให้แล้วกัน พี่จะจบเรื่องนี้เราจะไม่เอาไปเผยแพร่ที่ไหนอีก
ไม่โอนเว้ย
วิอามโอนไปเถอะเรื่องจะได้จบ
ไม่ได้นะพึ่งห้ามโอนเด็ดขาด
เอายังไง อยากมีรูปหลุดเต็มโซเชียลหรอ
โอนไปแหละเรื่องจะได้จบเพิ่งไม่อยากมีรูปหลุดอ่ะ ฉันโอนไปแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะ แต่พี่ขออีกสัก 10,000 สิ เรื่องเนี้ยจะเงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ฮะ อีก10,000เลยเหรอ
เอานี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ยไอ้โมเดลลิ่งปลอม
แล้วอามไม่กลัวรูปพึ่งหลุดเหรอ
เห็นไหมล่ะคราวหลังก็หัดใจเย็นแล้วฟังกันก่อนโดนหลอกไปเป็นหมื่นเลยไหมล่ะ
ก็เพิ่งอยากเป็นนักแสดงอ่ะ ขอโทษนะ แล้วเราจะทำไงกันดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความกันไป
อามคุยกับใครอ่ะ
ก็คุยกับผู้ชมอยู่เรื่องที่เพิ่งโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไง
เอาเรื่องของพึ่งเป็นอุทาหรณ์นะคะอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด
นี่ขนาดแฟนผมอยู่ใกล้ตัวแล้วแท้ๆผมยังห้ามไว้ไม่ทัน รอดูเรื่องแม่ยายของผมได้เลยครับ
เบอร์ใคร ฮัลโหล
แม่จำหนูได้เปล่า
อ้าวพึ่งเองเหรอแล้วเอาเบอร์ใครโทรมาล่ะลูก
หนูเปลี่ยนเบอร์แล้วนะแม่ลบเบอร์นั้นทิ้งไปได้เลย
อ๋อจ้าจ้าจ้า แล้วโทรมามีอะไรหรือเปล่าลูก
เปล่าแค่คิดถึงแม่นะก็เลยอยากโทรมาหา
แม่ก็คิดถึงเราเหมือนกันแหละ จ้าแล้วเป็นยังไงสบายดีไหม คิดถึงกับข้าวฝีมือแม่แล้วสิ <laughs> จ้า อ้าวว่าไงลูกแม่กำลังทำก๋วยเตี๋ยวอยู่
แม่โอนเงินให้พึ่งหน่อยสิตอนนี้พึ่งเดือดร้อนมากเลยอ่ะอามก็ไม่ค่อยมีเงิน
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะลูก
ก็คือหนูกับอามตกงานนะคะ กำลังหางานใหม่อยู่
ไม่เป็นไรนะลูกจะเอาเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวแม่โอนไปให้ก่อน
10,000ค่ะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่ทำอะไรเสร็จแล้วแม่โอนให้เลยนะ
ขอบคุณนะคะแม่
จ้า โทรมามีอะไรหรือเปล่าลูก
แม่ โอนเงินให้หนู10,000นะ มันไม่พอค่ารถจริงๆอะ
ได้ได้เดี๋ยวแม่รีบโอนให้เลยนะ
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็เพิ่งอะโทรมาให้แม่โอนเงินเพิ่ม
ฮะ ไม่ใช่หรอแม่รีบวางสายเลย
เอ้า วางสายทำไมอะ
นี่ไม่ใช่พึ่ง พึ่งคุยกับหนูอยู่แม่
ก็เมื่อวานเพิ่งโทรมาบอกแม่ว่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้ลบเบอร์เก่าทิ้งไป
พึ่ง แกได้ยินแล้วใช่ปะ
แม่นั่นไม่ใช่หนูนะ
เอ้าจะไม่ใช่เราได้ยังไงก็เมื่อวานโทรมาบอกให้แม่โอนมา10,000
ฮะ แม่โอนเงินไป10,000เลยเหรอ
โอ้ยแม่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกแล้ว
โอ้ยสวยอะไรแบบนี้เมื่อวานแม่โดนหลอกไป10,000วันนี้ดีนะที่ทรายมาไม่งั้นแม่โดนหลอกอีก10,000นะเนี่ย
โอ้แม่คราวหลังจะโอนเงินน่ะดูชื่อลูกก่อนสิ
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ทรายแกพาแม่ฉันไปแจ้งความก่อนนะ
โอเคพึ่งปะแม่
ย้ำนะครับว่านี่คือเหตุการณ์จริง โอนเงินจริง เสียเงินจริง ก็อยากจะฝากทุกคนว่าเอาเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ และมีสติทุกครั้งเวลาคุยโทรศัพท์นะครับ ด้วยความหวังดีจากคนที่โดนหลอกเต็มๆ